ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
หลังจากที่มีฝนตกสะสมตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาประกอบกับมีน้ำจากจังหวัดทางภาคเหนือไหลเข้าสู่ในพื้นที่ส่งผลให้ระดับน้ำของแม่น้ำสายต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์เพิ่มสูงขึ้นล่าสุดชาวบ้านที่ลุ่มต่ำริมคลองสาขาของแม่น้ำยมที่พื้นที่ติดต่อกับจังหวัดพิจิตรเริ่มได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ต่ำอย่างที่บริเวณบ้านลาดหมู่ที่ 3 ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงชาวบ้านนับสิบหลังคาเรือนมีน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมจนต้องนำเครื่องมือทางการเกษตรและรถจักรยานยนต์ไปไว้บนที่สูง โดยชาวบ้านบอกว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากน้ำทางภาคเหนือทั้งจังหวัดพิษณุโลกและพิจิตรไหลเข้ามาสมทบในพื้นที่โดยล่าสุดล้นคลองเข้าท่วมพื้นที่ต่ำทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบนับสิบหลังคาเรือนระดับน้ำสูงกว่า 50 เซนติเมตรชาวบ้านต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการเข้าออก ในขณะที่พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ลงพื้นที่สนับสนุนเรือเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดนครสวรรค์โดยทำการส่งมอบเรือพายพลาสติกจำนวน 50 ลำช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสง โดยมีนายสุรชาติลี้ตระกูลสอบจ.นครสวรรค์เขต 1 อำเภอชุมแสงว่าที่ร้อยโทอุทิศคงรอดนายอำเภอชุมแสงนายจักรพงษ์เพ่งผลนายกอบต.บางเคียนผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ โดยนายกอบจ.นครสวรรค์กล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำอย่างตำบลบางเคียนซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำจึงเสี่ยงต่อการถูกน้ำท่วมซ้ำซากในช่วงฤดูฝน ซึ่งเรือพายพลาสติกทั้ง 50 ลำนี้เป็นส่วนหนึ่งของความห่วงใยและเตรียมความพร้อมของอบจ.นครสวรรค์ในการสนับสนุนชุมชนให้มีเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการเดินทางและการช่วยเหลือตัวเองในช่วงวิกฤตโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ถนนถูกตัดขาดและไม่สามารถเดินทางได้ด้วยรถยนต์ สำหรับการส่งมอบเรือในวันนี้ได้ดำเนินการมอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านล่าตำบลบางเคียนจำนวน 9 ลำและส่วนที่เหลืออีก 41 ลำจะอยู่ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลบางเคียนเพื่อจัดสรรให้กับชุมชนในพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนต่อไป
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ณ สหกรณ์การเกษตรอำเภอเวียงแก่นหมู่ที่ 3 ตำบลหลายงาว นายอุดมจันตวงศ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย นายวุฒิพงษ์คำลือ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงแก่น และหัวหน้าสำนักงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมกิจกรรม Kick Off เปิดตลาดส้มโอเวียงแก่นผ่านระบบออนไลน์ ปล่อยขบวนผลผลิตกระจายส้มโอ สู่ผู้บริโภคทั่วประเทศ โดยมีนายสุพจน์ลังกาวีระนันท์นายอำเภอเวียงแก่นเป็นประธานในพิธี ซึ่งมีสำนักงานที่เกี่ยวข้องและเกษตรกรเข้าร่วมกิจกรรม การกิจกรรมครั้งนี้เพื่อส่งมอบกล่องไปรษณีย์ช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนส้มโออำเภอเวียงแก่น ซึ่งในปัจจุบันสถานการณ์ในการกระจายผลผลิตส้มโอภายในประเทศอยู่ที่25% ส่งออกนอกประเทศ75% แต่ตลาดรับซื้อในพื้นที่รวมไปถึงราคาส้มโอมีแนวโน้มลดลงจนส่งผลกระทบต่อเกษตรกรชาวสวนส้มโอในอำเภอจนส่งผลกระทบต่อเกษตรกรชาวสวนส้มโอในอำเภอเวียงแก่นเนื่องจากส้มโอมีจำนวนผลผลิตมากกว่าความต้องการของตลาดเป็นการสนับสนุนและช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนส้มโอในอำเภอเวียงแก่นและแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรระดับอำเภอในการกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคให้มากที่สุด โดยนายอุดมจันตวงศ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย กล่าวว่าได้ประสานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงรายขอรับการสนับสนุนกล่องบรรจุผลผลิตส้มโอให้กับกลุ่มเครือข่ายองค์กรเกษตรกรที่ปลูกส้มโออำเภอเวียงแก่นโดยได้รับการสนับสนุนจำนวน 1,500 กล่องเพื่อเป็นการช่วยเหลือลดต้นทุนให้กับเกษตรกรในการกระจายผลผลิตส่งให้กับผู้บริโภคโดยไม่มีค่าจัดส่ง หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมชมสวนและให้กำลังใจกับเกษตรกรปลูกส้มโอ รวมถึงจัดเก็บข้อมูลเพื่อนำไปประกอบการประสานกับหน่วยงานหาแนวทางช่วยเหลือกระจายผลผลิตให้กับเกษตรกรต่อไป
ร่วมกิจกรรมของอำเภอเวียงแก่นนะคะในการ kick off นะคะการเปิดการตลาดออนไลน์นะคะโดยทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็มีในเรื่องของกล่องบรรจุภัณฑ์ผลไม้นะคะมาให้กับทางกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอของอำเภอเวียงแก่นนะคะ เราได้รับมานะคะแล้วก็จากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะที่จัดสรรกล่องมาให้กับจังหวัดเชียงรายเนี่ย ทั้งหมดจำนวนหลายหมื่นกล่องเนาะแล้วก็เราก็มอบให้กับ เกษตรกรผู้ปลูกส้มโอของอำเภอเวียงแก่นเนี่ยรู้สึกจะประมาณ 10,700 กล่องนะคะทั้งหมดนะคะก็กระจายไปตามทั้ง2ตำบลนะคะทั้งตำบลม่วงยายแล้วก็ตำบลหลายงาวนะคะก็วันนี้ก็ทาง สหกรณ์จังหวัดนะคะร่วมกับทางสภาเกษตรกรก็จัดพิธีเปิด kick off นะคะในการเปิดตลาดออนไลน์ส้มโอนะคะแล้วก็มอบกล่องให้กับเกษตรกรมารับกล่องในวันนี้นะคะรู้สึกว่าเบื้องต้นเนี่ยจะแจกไปคนละ20กล่องก่อนนะคะวันนี้ก็มีเกษตรกรมารับล้นหลามมากมายค่ะก็คาดว่ากล่องนี้จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะได้นำไปใช้ในการทำการตลาดออนไลน์ในช่วงที่ปีนี้เนี่ยส้มโอเนี่ยติดผลเยอะจริงๆค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยเกษตรกรบรรเทาความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ในโอกาสที่มาร่วม โครงการ Kick Off เนาะก็ต้องขอขอบคุณทางพาณิชย์สภาเกษตร ที่ช่วยนะครับที่ช่วยเกี่ยวกับกล่อง ที่ชาวสวนจะได้ส่งออกครับ
วันนี้ได้มาร่วมชมสวน ของสมาชิกสภาเกษตรกร อำเภอเวียงแก่นนะครับซึ่ง เราได้มาร่วมกับพาณิชย์ ไปรษณีย์ ในการที่มาประสาน เชื่อมโยง ประสานงานบูรณาการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะปีนี้ส้มโอนะครับส้มโอเวียงแก่นของเราเนี่ยรู้สึกว่าจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดมากเกินควรนะครับซึ่งจะมีปัญหาในเรื่องของราคา ที่จะ ออกสู่ตลาดเนี่ยมีปัญหาราคาตกต่ำนะครับก็เป็นประเด็นที่ว่า สภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายนั้นซึ่งเป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องเชื่อมประสานนะครับในการแก้ไขปัญหาของภาคเกษตรกรรมของเราโดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเราต้องมาเชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายของกระทรวงพาณิชย์ของไปรษณีย์ทั้ง ท่านนายอำเภอหรือเกษตรกรเองเนี่ยวันนี้เรามาคิกออฟในเรื่องของทำการตลาดออนไลน์ของส้มโอเวียงแก่นในวันนี้ครับซึ่งส่วนของสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายเองเรานั้นเราได้ประสานกับสภาเกษตรกรระดับอำเภอ เชื่อมประสานในการที่จะนำกล่องนะครับพัสดุของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยให้กับกลุ่มเกษตรกรอำเภอเวียงแก่นจำนวน 1,500 ใบนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือในการที่จะบรรเทาในเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรของจังหวัดเชียงรายครับ ขอบคุณครับ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
กว่า 60 ปีที่ผ่านมา กลุ่มไทยออยล์ได้ดำเนินภารกิจด้านพลังงาน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คือบ้านของกลุ่มไทยออยล์ที่มีพื้นที่เปี่ยมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งทะเล ป่าเขา และวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสวยงามของธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ให้คงอยู่คู่ชาวศรีราชาและคนรุ่นหลังต่อไป ด้วยความตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน กลุ่มไทยออยล์จึงได้ริเริ่มและร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมและโครงการด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงต้นปี 2567 กลุ่มไทยออยล์ได้จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อม ไทยออยล์ Run for the Green Future 2024 เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมวิ่ง โดยให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิติการจัดงาน ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตเสื้อวิ่ง ถ้วยรางวัล และเหรียญที่ระลึก ไปจนถึงการใช้ภาชนะใส่อาหารที่ย่อยสลายได้ และมีการจัดการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างเหมาะสม การจัดงานวิ่งในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อสุขภาพของผู้เข้าร่วมเท่านั้น แต่ยังสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมพฤติกรรมการรักษาสิ่งแวดล้อมในวงกว้าง โดยรายได้จากการจัดกิจกรรม ได้นำไปต่อยอดโครงการ Waste to Value เปลี่ยนขยะให้มีคุณค่า มอบเป็นอุปกรณ์สำหรับคัดแยกขยะให้กับหน่วยงานภาครัฐ และโรงเรียนในพื้นที่รอบกลุ่มไทยออยล์ โครงการ Waste to Value มุ่งหวังให้เยาวชนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการคัดแยกขยะ และรีไซเคิลขยะ โดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติก ที่สามารถนำมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา หรืออุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดภายในโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองและโรงเรียนแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกภายในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในปี 2567 ที่ผ่านมา เราได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการ และส่งมอบอุปกรณ์คัดแยกขยะให้แก่อำเภอศรีราชา และโรงเรียนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แห่ง ได้แก่โรงเรียนวัดมโนรม โรงเรียนวัดแหลมฉบัง โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 1 โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 3 โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอม โรงเรียนทุ่งสุขาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ โรงเรียนบ้านชากยายจีน และโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน โครงการ Waste to Value ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 จนถึงมิถุนายน 2568 ระยะเวลาโครงการ 1 ปี โดยโรงเรียนทั้ง 8 โรงเรียนรวมถึงอำเภอศรีราชา ได้นำขวดน้ำพลาสติกมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน ชุดอุปกรณ์กีฬา หรือชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด จากการดำเนินโครงการ Waste to Value สามารถช่วยลดปริมาณขยะขวดน้ำพลาสติกภายในโรงเรียน และอำเภอศรีราชา ไปจำนวนรวมทั้งสิ้น 63,703 ขวด หากเปรียบเทียบเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็สามารถช่วยลดได้ถึง 7,644 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ 849 ต้น กลุ่มไทยออยล์ขอขอบคุณโรงเรียนทั้ง 8 แห่ง อำเภอศรีราชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมเป็นพลังสำคัญในการปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เติบโตขึ้นพร้อมจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เริ่มต้นได้จากเราทุกคน ขอขอบคุณพลังเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อไป
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบออโตเมชันที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบัง ยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต
กว่า 60 ปีที่ผ่านมา กลุ่มไทยออยล์ได้ดำเนินภารกิจด้านพลังงาน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คือบ้านของกลุ่มไทยออยล์ที่มีพื้นที่เปี่ยมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งทะเล ป่าเขา และวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสวยงามของธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ให้คงอยู่คู่ชาวศรีราชา และคนรุ่นหลังต่อไป ด้วยความตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน กลุ่มไทยออยล์จึงได้ริเริ่มและร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมและโครงการด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงต้นปี 2567 กลุ่มไทยออยล์ได้จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อม ไทยออยล์ Run for the Green Future 2024 เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมวิ่ง โดยให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิติการจัดงาน ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตเสื้อวิ่ง ถ้วยรางวัล และเหรียญที่ระลึก ไปจนถึงการใช้ภาชนะใส่อาหารที่ย่อยสลายได้ และมีการจัดการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างเหมาะสม การจัดงานวิ่งในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อสุขภาพของผู้เข้าร่วมเท่านั้น แต่ยังสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมพฤติกรรมการรักษาสิ่งแวดล้อมในวงกว้าง โดยรายได้จากการจัดกิจกรรม ได้นำไปต่อยอดโครงการ Waste to Value เปลี่ยนขยะให้มีคุณค่า มอบเป็นอุปกรณ์สำหรับคัดแยกขยะให้กับหน่วยงานภาครัฐ และโรงเรียนในพื้นที่รอบกลุ่มไทยออยล์ โครงการ Waste to Value มุ่งหวังให้เยาวชนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการคัดแยกขยะ และรีไซเคิลขยะ โดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติก ที่สามารถนำมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา หรืออุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดภายในโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองและโรงเรียนแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกภายในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในปี 2567 ที่ผ่านมา เราได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการ และส่งมอบอุปกรณ์คัดแยกขยะให้แก่อำเภอศรีราชา และโรงเรียนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แห่ง ได้แก่โรงเรียนวัดมโนรม โรงเรียนวัดแหลมฉบัง โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 1 โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 3 โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอม โรงเรียนทุ่งสุขาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ โรงเรียนบ้านชากยายจีน และโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน โครงการ Waste to Value ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 จนถึงมิถุนายน 2568 ระยะเวลาโครงการ 1 ปี โดยโรงเรียนทั้ง 8 โรงเรียนรวมถึงอำเภอศรีราชา ได้นำขวดน้ำพลาสติกมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน ชุดอุปกรณ์กีฬา หรือชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด จากการดำเนินโครงการ Waste to Value สามารถช่วยลดปริมาณขยะขวดน้ำพลาสติกภายในโรงเรียน และอำเภอศรีราชา ไปจำนวนรวมทั้งสิ้น 63,703 ขวด หากเปรียบเทียบเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็สามารถช่วยลดได้ถึง 7,644 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ 849 ต้น กลุ่มไทยออยล์ขอขอบคุณโรงเรียนทั้ง 8 แห่ง อำเภอศรีราชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมเป็นพลังสำคัญในการปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เติบโตขึ้นพร้อมจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เริ่มต้นได้จากเราทุกคน ขอขอบคุณพลังเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อไป
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน